ทนายเดชาเผยนารามาหาพี่ ห้ามสตอทำผิดก็สารภาพติดคุกแป๊บเดียว ให้ดูตัวอย่างชูวิทย์ไม่ต้องสู้เปลืองงบ สิบเจ็ด มีนาคมหลังจากที่นายอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือนาราเครปกระเทยพร้อมทนายเดชากิติวัฒยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ได้ยื่นหนังสือต่อว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อขอให้ช่วยไกล่เกลี่ยคืนเงินผู้เสียหายจากกล่องสุ่มและเปิดบิลหลายล้านนาราพร้อมทนายเดชาก็ได้เปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวต่อสื่อมวลชนโดยนารามั่นใจจะใช้หนี้คืนได้หมดในเดือนพฤษภาคมนี้ยืนยันไม่หนีพร้อมเดินหน้าสู้เพื่อใช้หนี้อีกทั้งเคลียร์กรณีถูกพาดพิงว่าเปิดบัญชีม้าระดมทุนขายเครปและต่างๆนานา ทนายเดชาบอกว่าวันนี้ผมพานาราเครปกระเทยมาพบกับท่านรัฐมนตรีโดยผ่านท่านเลขารัฐมนตรีที่ผมพาน้องมาก็เพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาทโดยให้ท่านรัฐมนตรีมอบหมายให้ท่านเลขารัฐมนตรีเป็นคนกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยเพื่อคืนเงินให้กับลูกค้าทุกรายที่มีปัญหาเกี่ยวกับการซื้อกล่องสุ่มและมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเปิดบิล สอง หลายคนสงสัยว่าการมาพบรัฐมนตรีเป็นการดึงคดีที่มีผู้เสียหายมีการแจ้งความไว้หรือไม่ตอบเลยว่าการดำเนินคดีอาญาหากเห็นว่านาราผิดกฎหมายผู้เสียหายดำเนินคดีได้ตามสิทธิ์เลยเราจะดึงคดีให้มันล่าช้าไม่เกี่ยวเลย สาม เหตุที่ต้องมาพบที่กระทรวงยุติธรรมเพราะว่ากระทรวงยุติธรรมมีกรมคุ้มครองสิทธิ์มีเจ้าพนักงานตามกฎหมายเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยที่นี่สามารถระงับข้อพิพาทก่อนฟ้องได้ในส่วนของแพ่งโดยไม่จำเป็นต้องไปศาลกระทรวงยุติธรรมช่วยท่านได้ส่วนคดีอาญาผู้เสียหายหรือลูกค้ารายใดประสงค์ดำเนินตามกฎหมายก็ไปแจ้งความตามท้องที่ที่เกิดเหตุที่กองปราบได้เต็มที่เลยแต่สำหรับใครที่ต้องการได้เงินในส่วนแพ่งมาที่กระทรวงยุติธรรมได้เลย คดีหลอกลวงทางคอมพิวเตอร์วันนี้เป็นวันแรกที่มีกฎหมายมาตรการปราบปรามเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มีผลบังคับใช้วันนี้เลยใครรับจ้างเปิดบัญชีม้าติดคุกสามปีโฆษณาชวนเชื่อห้าปีมีคนถามว่านารามีการใช้ชื่อบัญชีม้าหรือไม่เท่าที่สอบถามมาก็คือยังไม่มีถ้าพยานหลักฐานเอามาวันนี้มีกฎหมายบังคับใช้วันแรก ลั่นทำผิดก็สารภาพติดคุกแป๊บเดียวดูตัวอย่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ผมได้บอกนาราไปแล้วว่าถ้ามาหาพี่แล้วต้องพูดความจริงไม่ไปโกหกสตออะไรไม่เอาพูดความจริงอะไรทำผิดก็สารภาพไปติดคุกแป๊บเดียวก็ออกมาแล้วดูอย่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์รับสารภาพติดคุกแป๊บเดียวไม่กี่ปีก็ออกมาเป็นคนดีของสังคมผมก็บอกเขาให้ดูตัวอย่างเฮียชูไว้เข้าคุกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาไม่ต้องซีเรียสอะไรถ้าเราทำผิดไม่ต้องสู้คดีให้ดูเฮียชูไว้ทำผิดรับสารภาพไม่ต้องสู้เปลืองงบประมาณเสียเวลาเจ้าหน้าที่ที่เขาไปดำเนินคดีอื่นแต่ถ้าใช้หนี้จบปุ๊บก็ไม่ต้องติดคุก ด้านนาราบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาต่อสู้คดีมาด้วยเจตนาของนาราที่ให้ทุกคนได้รู้ว่าไม่หนีอยากจะเดินหน้าต่อสู้ใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ทุกคนเริ่มแรกเลยที่นาราขายกล่องสุ่มเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วจนวันที่สามกุมภาพันธ์ที่เกิดเรื่องที่ไม่ไหวกับการขายกล่องสุ่มนี้แล้วมีผู้เสียหายอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าคนมีระยะเวลาเคลียร์กับผู้เสียหายตลอดจนเหลือหลักสิบเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมมีผู้เสียหายบางรายที่เขารู้สึกไม่ยอมก็ใช้วิธีผ่อนใช้ให้และให้เขารอสินค้ามาเป็นเวลานานเลยมีปากเสียงทะเลาะกันจนเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเรื่องราวของกล่องสุ่มทำให้เกิดผลกระทบต่อการขายของและการเปิดบิลที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ ไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงใครทั้งสิ้นสิ่งที่ทำคือการหาเงินเพื่อใช้หนี้และการหาเงินเพื่อที่จะนำต้นทุนตรงนี้มาซื้อของและขายอย่างชัดเจนอย่างที่ทุกคนเห็นว่าระยะเวลาที่ให้คนมาเปิดบิลเราก็ขายของและแสดงออเดอร์ให้ทุกคนเห็นว่าวันนี้ขายไปได้เท่าไหร่บ้างตลอดระยะเวลาเราแจ้งยอดสต็อกสินค้าและเป็นเรื่องราวของกล่องสุ่มที่ลูกค้าไม่พอใจจึงทำให้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เลยทำให้มีปัญหากับการเปิดบิลกับตัวแทนนาราทั้งหมด กล่องสุ่มขายตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาทสูงสุดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทตรงนี้ทุกคนมองว่ามันเป็นกำไรเลยอยากได้ก็ซื้อของเราโดยเรามีระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนที่จะได้สินค้าที่ผ่านมามีหลายคนได้ทองจริงแต่มันเกิดปัญหาเราคิดว่าจะต้องคืนเงินเขาทุกบาททุกสตางค์เราก็ทำการเคลียร์ใครได้กำไรไปแล้วเราก็ไม่หักลบอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ขอเวลาให้เราได้ใช้หนี้อาจจะไม่มีเงินก้อนคืนทีเดียวแต่ก็ขอผ่อนคืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์ เมื่อถามว่าเราทำแล้วได้อะไรนาราขาดทุนแต่เรารู้สึกว่าเราสามารถหามาได้เวลาหนึ่งเดือนที่เราได้เงินกล่องสุ่มมาเราเอาไปจัดแจงขายของแล้วเอามาคืนให้กับคนที่เล่นหนึ่งเดือนได้ตลอดเวลาที่ผ่านมาทำ เจ็ดถึงแปด เดือนสามารถทำได้อย่างที่พูดถ้าเรียกเงินหมุนสำหรับหลายคนก็อาจจะใช่แต่สำหรับเราเราเอามาลงทุนในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดกำไรขึ้นมากกว่าพูดตรงๆเลยคือที่ผ่านมาเราขายได้ดีตลอดแต่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็คือเราอยากคืนทีละคนแต่เคสแรกที่เราคืนเราไม่ได้ให้กำไรเขาเขาเลยรู้สึกไม่พอใจ เพราะรอมานานแล้วแต่ทำไมไม่ได้กำไรเราก็เลยโพสต์จนกลายเป็นข่าวมันเลยทำให้คนอื่นกังวลว่าแล้วฉันจะได้ไหม เราก็เลยโอเคงั้นตอนนี้ขอยุติการขายกล่องสุ่มทั้งหมดยุติการขายลูกค้าก็โอเคและยอมให้เราทยอยใช้คืนจากห้าร้อยกว่าคนใช้คืนมาตั้งแต่สามกุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันก็เหลือแค่หลักสิบคนแล้วเงินก็ประมาณหลักล้านมันไม่หนักเท่ากับตอนแรกแต่จะมาหนักแค่เรื่องเปิดบิลที่เขาเปิดมาเป็นตัวแทนจะมีลูกค้าเยอะหน่อยแต่ไม่มีผู้เสียหายหลักล้านเท่ากล่องสุ่มจะเป็น ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน สูงสุดก็คือ ห้าหมื่น บาทแต่นารายังไม่ได้คิดรวมค่าใช้จ่ายของการเปิดบิลมันเท่าไหร่แต่เราก็ได้ทำตารางยอดเงินของแต่ละคนเพื่อทำการจัดแจงคืนเงินให้ ขอให้เชื่อว่าตนส่งจริงๆจะไม่ทรยศใครเอาไปสต็อกสินค้าทำตัวสินค้าใหม่ออกมาและพูดตรงๆคือส่วนหนึ่งก็เอาไปจ่ายคนที่ติดกล่องสุ่มเก่าด้วยเราเอาเงินไปเปิดบิลจริงๆถ้าขายหมดเราสามารถเยียวยาและใช้หนี้ผู้เสียหายที่มาเปิดบิลกับเราได้แผนสำรองมีแล้วแต่ขอเก็บไว้ก่อนเพราะมันยังไม่ชัดเจนและกระจ่างส่วนแผนที่จะทำตอนนี้หลายคนอาจจะหลงประเด็นในสิ่งที่คิดว่านาราจะไม่ส่งจริงก็ขอความเห็นใจตรงนี้ว่าเชื่อเถอะขายของจริงส่งจริงถ้าลูกค้าเข้าใจคิดว่าสินค้าของเราไปได้ก็จะทำทุกอย่างด้วยความจริงใจเชื่อว่าความจริงใจความไม่ทรยศใครกับการที่นารามีความรับผิดชอบเชื่อว่าทุกคนจะมอบโอกาสให้ ผู้เสียหายประมาณห้าร้อยกว่าคนเรามีการจัดตารางคืนเงินให้พูดตรงๆถ้าจะให้คืนก้อนเดียวทุกคนพร้อมกันหาไม่ทันเราก็มีการผ่อนคืนตามตารางซึ่งลูกค้าทุกคนได้ตารางของตัวเองไปแล้วนาราก็ผ่อนให้เรื่อยๆยืนกรานว่าไม่มีบัญชีม้าบอกเลยว่าไม่มีบัญชีม้ารู้สึกว่าการที่เรามีบัญชีม้ามันไม่ได้ทำให้เรารอดพ้นหรือหลีกเลี่ยงอะไรได้เพราะในเมื่อเราทำบัญชีเราก็ต้องเป็นบัญชีของเราถ้าเราใช้บัญชีม้ามันผิดกฎหมายอยู่แล้วเราไม่อยากทำการจะโอนเงินไปให้ใครหรือหลีกเลี่ยงการโอนเงินนาราไม่ทำทุกคนสามารถตรวจสอบได้ว่าทุกคนที่โอนมาจะให้เป็นบัญชีของชื่อเราเท่านั้นไม่มีชื่อคนอื่น มีการอ้างชื่อเป็นอักษรย่อนาราไม่รู้จักใครเลยทุกคนดูได้เลยว่าอักษรที่พิมพ์นาราเป็นคนพิมพ์ผิดอยู่แล้วเขาจะมีการตัดต่อตัดแปลงใส่สีเติมแต่งทำให้ประชาชนเข้าใจผิดอยากจะบอกทุกคนที่อ่านเพจนี้มันไม่ใช่ข้อมูลจริงของนาราเลยอย่าไปหลงเชื่อโต้เอาเงินจากกล่องสุ่มไปลงทุนคริปโตลงทุนออนไลน์ต่างประเทศซึ่งต้องยืนยันว่าไม่มีทั้งสิ้นสามารถเช็คได้จะบอกว่าถ้านารามีเงินจริงคงไม่มายืนพูดอยู่ตรงนี้ถ้าสมมุติมีคริปโตสักหนึ่งร้อยล้านนาราจะไปแลกเป็นเงินแล้วเอามาใช้หนี้ทุกคนดีกว่านาราจะได้อยู่อย่างมีความสุขทุกวันนี้กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับเครียดไปหมดพยายามใช้แรงตัวเองมาขายของเพื่อใช้หนี้ทุกวันต้องหาเงินมาคืนให้ลูกค้าได้ตอนนี้ไม่เหลือทรัพย์สินแล้ว ทุกวันนี้ทำทุกอย่างเพื่อหาเงินใช้หนี้ขายรถรถสีเหลืองก็ขายไปแล้วนาฬิกาจำนำขายหมดแล้วบ้านของคุณแม่ที่ทุกคนเห็นคุณแม่หนูก็เอาไปเข้าธนาคารออมสินแล้วเพื่อจะช่วยใช้หนี้ลูกค้าทุกคนที่เปิดบิลกับนาราในส่วนของบ้านของนาราเองก็เอาเข้าธนาคารไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอผลว่าจะได้วันไหนวันที่ได้มาก็จะคืนเงินให้กับลูกค้าทุกบาททุกสตางค์ ซึ่งตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ยืนยันถูกตัดต่อระดมทุนขายเครปอันนั้นตัดต่อเครปนาราเปิดขายจริงแต่การระดมทุนเขาไปตัดต่อว่าเราระดมทุนตอนนี้ที่กลับมาเปิดร้านเครปกำไรอาจจะได้ไม่เยอะแต่ถ้าอย่างน้อยเราได้เงินทุกวันวันละ หนึ่งแสน บาทเราก็สามารถเอาไปใช้หนี้ได้ขยันทำทุกอย่างจะหาเงินทุกทางเพื่อให้ได้เอาเงินมาใช้หนี้ตรงนี้วันวันหนึ่งตอนนี้สามารถใช้หนี้ได้ สิบถึงยี่สิบ คน อยากยืนยันกับทุกคนว่าไม่หนีแน่นอนและอยากจะขอเวลาให้ได้ทำมาหากินถ้านาราพอจะทำมาหากินได้จะสามารถใช้หนี้คืนทุกคนจนครบทุกบาททุกสตังค์ให้โอกาสนาราถ้านาราทำไม่ได้จริงๆนาราจะหนีไปตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เราสู้ตลอดใช้ตามตรงมาตลอดขอเวลาให้หน่อยให้นาราได้ตั้งสติให้เวลากับสังคมได้ลืมเรื่องราวต่างๆเพื่อให้เขาให้โอกาสเราว่าเราทำได้ มั่นใจว่าเดือนพฤษภานี้จะมีโอกาสใช้หนี้หมดถ้าตอบแบบคนดวงดีคือพฤษภาคือหมดเคยโดนเรื่องเว็บการพนันมาเป็นบทเรียนที่ต้องกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นหลายคนรู้ว่าโดนเรื่องเว็บการพนันมาแล้วมันเป็นบทเรียนให้นารานาราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ยืนยันตรงนี้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเล่นการพนันหรือทำธุรกิจพนันทั้งสิ้นส่วนที่เราท้าให้ฟ้องอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่เขาพูดเราเป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยความที่เราเป็นเด็กนารายี่สิบสามปีเขาก็อารมณ์ร้อนเลยมีปากเสียงกันตอนนี้ตั้งสติตัวเองได้และขอโทษไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเขาก็ให้อภัยและให้โอกาสเราได้แก้ไขตัวเองเราผิดที่เราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจจะจำไว้เป็นบทเรียนและไม่ทำเกิดขึ้นอีกอยากจะขอโทษใครก็ตามที่พูดไม่ดีออกไปหรือทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนเด็กคนนี้ก็ขอโทษไว้ณที่นี้สัญญาว่าจะควบคุมสติของตัวเองให้ดีจะใช้สติแก้ไขปัญหาและจะไม่ทำปัญหาเดิมๆอีกต่อไป ด้านว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้รับการประสานจากทนายเดชาในประเด็นที่นารามีการโพสต์ขายกล่องสุ่มและวันนี้ได้พูดคุยแล้วทราบว่ามีจำนวนเงินค้างอยู่แต่วงเงินไม่เกินสิบสองล้านโดยในจำนวนนี้มีการแยกย่อยคนที่เข้ามาซื้อกล่องสุ่มเนื่องจากแต่ละรายในเรทราคาไม่เท่ากันโดยกระทรวงยุติธรรมจะเป็นตัวกลางในการเจรจากับผู้เสียหายหากผู้เสียหายเข้ามาพบเจ้าหน้าที่กระทรวงจะนัดหมายให้พบกับคู่กรณีเพื่อมาทำบันทึกข้อตกลงชดใช้ค่าเสียหายโดยจะต้องทำสัญญาชดใช้ค่าเสียหายหากผิดสัญญาจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเช่นกันซึ่งตามกฎหมายการไกล่เกลี่ยของกระทรวงยุติธรรมความเสียหายต้องไม่เกินห้าล้านบาทหรือผู้เสียหายสามารถติดต่อศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคเอกชนได้ซึ่งวงเงินความเสียหายไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อรายและทำให้คดีต่างๆมีความรวดเร็วและผู้เสียหายได้เงินเร็วขึ้นซึ่งหากผู้เสียหายเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วก็จะทำเรื่องต่อศาลให้บังคับคดีได้ทันที ว่าที่ร้อยตรีธนกิจกล่าวอีกว่าตนได้สอบถามนาราไปว่าผู้เสียหายเท่าไหร่ก็ขอให้เอารายชื่อเข้ามามอบให้กับเจ้าหน้าที่จากนั้นจะดำเนินการนัดหมายเพื่อไกล่เกลี่ยซึ่งนารามีความตั้งใจที่จะบรรเทาความเสียหายเบื้องต้นมีมูลค่าความเสียหายที่นาราต้องชดใช้กรณีกล่องสุ่มประมาณสิบสองล้านบาทจำนวนเก้าสิบแปดคนนอกจากนี้ทางผู้เสียหายสามารถยื่นความประสงค์ผ่านทางออนไลน์กรมคุ้มครองสิทธิ์ได้โดยกรอกข้อมูลไว้จากนั้นเจ้าหน้าที่จะประสานไปยังผู้เสียหายที่ได้บันทึกข้อมูลเชื่อว่าทุกคนจะได้เงินคืนส่วนทางนาราจะคืนเมื่อไหร่หากจำนวนเงินมากนาราก็สามารถผ่อนจ่ายทยอยคืนตามลำดับหากยอดน้อยก็สามารถจ่ายเต็มจำนวนให้ผู้เสียหายได้เลยอยู่ที่การตกลงระหว่างกันทั้งนี้ในวันที่มีการบันทึกข้อตกลงไกล่เกลี่ยนั้นทั้งผู้เสียหายและคู่กรณีจะต้องมาพร้อมหน้ากันเพื่อทำข้อตกลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์